One News ตรงไปตรงมา
เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องที่พสกนิกรไทยทุกคน
ค่ะ
กำลังพร้อมใจกันที่จะถวายพระพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากอาการพระประชวรโดยเร็วที่สุดนะครับวันนี้นะครับเป็นวันแรกที่สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนไปลงนามถวายพระพรได้นะครับหลังจากที่มีแถลงการจากสำนักพระราชวังฉบับที่ 20 ออกมาโดยสถานที่ที่ให้ลงนามถวายพระพรนั้นก็คือที่ศาลาสหไทยสมาคมนะครับเราจะไปติดตามบรรยากาศในวันแรกวันนี้จากรายงานสดของคุณฟาริดาโยธาสมุทรครับเชิญครับ
บรรยากาศการลงนามถวายพระพรวันแรกในวันนี้ที่ศาลาสหไทยสมาคมพระบรมมหาราชวังมีข้าราชการนะคะทั้งกระทรวงทบวงกรมต่างๆรวมถึงประชาชนค่ะก็ได้เดินทางมาลงนามถวายพระพรกันตั้งแต่ช่วงเช้าอย่างต่อเนื่องแล้วค่ะณบริเวณศาลาสหไทยสมาคมพระบรมมหาราชวังหรือว่าวัดพระแก้ววันนี้ถือเป็นวันแรกที่เปิดโอกาสให้มีการลงนามถวายพระพรให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระประชวรโดยตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะได้มีหน่วยงานข้าราชการเข้าลงนามถวายพระพรกันอย่างต่อเนื่องอาทิเช่นกองทัพบกสำนักงานตำรวจแห่งชาติคณะศาลรัฐธรรมนูญคณะทูตจากประเทศต่างๆรวมถึงกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะซึ่งในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาลงนามถวายพระพรในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ ด้านประชาชนที่ทราบข่าวนะคะก็เริ่มเดินทางมาลงนามกันแล้วเช่นเดียวกันอย่างต่อเนื่องค่ะโดยในวันนี้นะคะเราได้พบกับคุณยายบัวแก้วกล้าผจญอายุ 83 ปีค่ะเป็นคนจังหวัดลำปางคุณยายบอกว่าเมื่อทราบข่าวการลงนามถวายพระพรที่วัดพระแก้วในวันนี้ก็รีบเดินทางมาพร้อมกับถือโอกาสสักการะพระแก้วมรกตเพื่อเป็นสิริมงคลและขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในหลวงของเราให้หายจากอาการประชวรอีกด้วยค่ะ
ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดดลบันดาลให้ท่านในหลวงทรงหายพระประชวรโดยเร็ว และก็มีอายุยืนนานอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้แก่พสกนิกรชาวไทยเรา <coughs> ตลอดไป
โดยในวันนี้นะคะประชาชนทั่วไปค่ะสามารถเดินทางมาลงนามถวายพระพรกันได้นะคะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาที่วัดพระแก้วค่ะ
ฟาริดาครับรายงานสดเข้ามานะครับ
ครับ
ก็ท่านสามารถไปลงนามถวายพระพรได้นะครับที่ศาลาสหไทยสมาคมวันนี้วันแรกนะครับตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ของทุกวันนะฮะไม่เว้นวันหยุดราชการด้วยนะครับ
ค่ะ ครับ
ครับผมไปถวายความจงรักภักดีกันได้นะครับ
ครับ
ครับ
ผม
ครับ
One News ตรงไปตรงมา